สวัสดีครับ วันนี้พามาดูทุ่งนาเขียวๆสวยๆแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหนยังไง และเขาใช้อะไรนะครับ ถึงได้ผลดีขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอชื่อและสถานที่หน่อยพี่
เกสรสมัยมาก อยู่อยู่ทำนาอยู่ที่ตำบลปลายกัดอำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผมครับ พี่เกสรครับ เอ่อที่ถือในมือนี่คืออะไรครับพี่
โฟที แล้วก็
อะมิโนบราวน์
อะมิโนบาว
แสดงว่ารอบนี้ข้าวสวยๆเขียวๆแบบนี้ พี่ได้หมักอะมิโนบราวน์ไปแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่อ่ะ
แปดสิบห้าไร่พี่ใช้หมักไปกี่ขวดครับพี่
สิบสองขวด
สิบสองขวดนะพี่นะ แล้วรอบนี้พี่ยังใช้โฟทีอีกด้วย
ใช่
และที่ข้าวแตกกอสวยๆแบบนี้พี่ฉีดโฟทีไปกี่รอบแล้วครับ
รอบ
หนึ่งรอบนะพี่นะ
ใช่อ่ะ
ตอนนี้ข้าวได้กี่วันครับพี่
สี่สิบวันอ่ะ
สี่สิบวันนะแปดสิบห้าไร่สี่สิบวัน พี่ใช้โฟทีกี่ซองครับพี่
ใช้ไปหกซองอ่ะ
อกซองนะพี่นะ ผมถามหน่อยในฐานะที่พี่ทำนามืออาชีพ ข้าวแตกกอขนาดนี้แล้วก็ รากยาวขนาดนี้ พี่มองว่ายังไงดีหรือไม่ดีครับ
ดีอ่ะ
ดีมากเลยนะพี่นะ
อ่า
แล้วที่ผ่านมารอบที่ผ่านมาพี่ใช้มากี่รอบแล้วครับโฟที
สี่รอบแล้ว
ผมถามหน่อยแปดสิบห้าไร่เนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ย พี่ได้ข้าวกี่เกวียนครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเกวียนนะพี่นะ โอ้โห ถือว่าได้ดีมากนะพี่นะ แล้วปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับพี่
แจ็คมินอ่ะ
ชัดมินนะพี่นะ
อ่า
ผมถามหน่อยพี่ว่าโฟทีซองเล็กๆแบบนี้ พี่ใช้อยู่แปดสิบห้าไร่เนี่ยกลับได้ผลลัพธ์ดีอย่างเงี้ย ถูกหรือแพงพี่ซองละหกร้อย
มันก็ มันก็ไม่แพงอะ <laughs>
มันก็ไม่แพงเนาะ
ถ้ามันได้ดีก็ไม่แพงอ่ะ
ถูกต้องอันนี้นี่ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ดี มันก็ถือว่าแพงนะพี่เนาะแต่ถ้าเกิดได้ดีมันก็ถือว่าแพงนะครับ
ใช่ ใช่
มาดูนะครับนาข้าวแปลงนี้สวยมากนะครับแปดสิบห้าไร่นะครับ พี่ใช้โฟทีมาสี่รอบแล้วนะครับ และรอบนี้พี่ก็ใช้ตัวอะมิโนบราวน์หมักด้วยนะครับพี่ และดูความแตกต่างนะครับ กับแปลงอื่นที่ยังไม่ใช้วันนี้นะครับ ผมถือว่าพี่ใช้มาสี่รุ่นไม่ต้องถามว่าดีหรือไม่ดี ถ้าเกิดไม่ดี พี่เกสรคงไม่ใช้มาถึงสี่รุ่นถูกต้องไหมพี่นะ
อ่า
วันนี้ อยากแนะนำให้คนที่ยังไม่เคยใช้ยังไงบ้างพี่
ให้ลองมาใช้ดู <laughs>
ลองมาใช้ดูนะ จะได้ข้าวดีเหมือนพี่เกสรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมธนกรและก็พี่เกสรสำหรับลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ